สำหรับใครที่กำลังปลูกพืชไร่พืชล้มลุกที่ปลูกเป็นแนวยาว วันนี้เราจะมาแนะนำเทปน้ำหยดรุ่น Drip Tape ให้ฟังกันนะครับ เทปน้ำหยดรุ่น Drip Tape แรงดันใช้งานอยู่ที่ 0.5 ถึง 0.8 บาร์ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 16 มิลลิเมตร และความหนาของเทป 0.18 มิลลิเมตรครับ Drip Tape จะมีรูจ่ายน้ำคู่เพื่อชะลอการอุดตัน และมีให้เลือกใช้หลากหลายรุ่นด้วยกัน ได้แก่ Drip Tape 20 จะมีระยะหยด 20 เซน Drip Tape 30 จะมีระยะหยด 30 เซน Drip Tape 40 จะมีระยะหยด 40 เซน Drip Tape 50 จะมีระยะหยด 50 เซน Drip Tape 60 จะมีระยะหยด 60 เซน Drip Tape 70 จะมีระยะหยด 70 เซน และ Drip Tape 80 จะมีระยะหยด 80 เซนครับ ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีอัตราการจ่ายน้ำอยู่ที่ 4.0 ลิตรต่อชั่วโมง และความยาว 500 หลาต่อม้วนครับ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถสแกน QR Code และสอบถามมาได้ที่ Line @superproduct ในวิดีโอหน้าเราจะมาแนะนำวิดีโออะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะครับ ฝากกด Subscribe และติดตามได้ที่ Facebook Super Product กันด้วยนะครับ